สวัสดีครับติดตามข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกานะครับไปดูที่จังหวัดยะลาครับจะมีการรักษาความปลอดภัยโรงเรียนอย่างเข้มงวดนะครับโดยมีประชาชนมาช่วยเจ้าหน้าที่มากขึ้นครับ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แจ้งเตือนหน่วยปฏิบัติทั้งทหารและตำรวจในพื้นที่ยะลานะครับให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้มีความรัดกุมยิ่งขึ้น รวมทั้งมีความพร้อมที่จะตอบโต้กับกลุ่มคนร้ายรักษาฐานปฏิบัติการและลาดตระเวนเส้นทางในพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันคนร้ายก่อเหตุซุ่มโจมตีโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอรามันหลังจากพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ขณะที่การดูแลรักษาความปลอดภัยโรงเรียนและบริเวณโดยรอบหลังจากเปิดการเรียนการสอนเป็นวันที่ 2 ยังเป็นไปอย่างเข้มงวดทั้งกลางวันกลางคืนโดยเวลากลางคืนแต่ละหมู่บ้านจัดชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน 6-10 คนเข้าเวรยาม ซึ่งพลเอกปราโมท พรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ากล่าวว่าการรักษาความปลอดภัยครูและโรงเรียนจากนี้ไปจะให้ประชาชนเข้ามาช่วยให้มากขึ้นโดยมีกำลังทหารตำรวจเป็นกำลังเสริมครับ ตอนที่ข่าวกีฬานะครับมาเซโล ลิปปี้ประกาศวางมือจากการคุมทีมอย่างเป็นทางการโดยจะหันไปทำหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคให้กับทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ครับ มาเซโล ลิปปี้อดีตเทรนเนอร์ทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกตัดสินใจเลิกทำหน้าที่เป็นกุนซือกับทีมดังแดนมังกรหลังจากที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกได้เป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน ลิปปี้ในวัย 66 ปีจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคโดยที่คาดกันว่าฟาบิโอ คานาวาโลอดีตผู้ช่วยของเขาจะก้าวมารับหน้าที่เป็นกุนซือแทนผลงานโดดเด่นของลิปปี้คือคุมทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์โลกปี 2006 รวมทั้งพายูเวนตุสคว้าแชมป์มากมายทั้งแชมป์เป็นลีกอินเตอร์คอนติเนนทัลยูฟ่าซูเปอร์คัพอิตาเลียนซูเปอร์คัพ 4 สมัยโคปาอิตาเลีย 1 สมัยและสกูเดโตอีก 5 สมัย นอกจากนี้กับการคุมทีมกวางโจวพาทีมกวาดแชมป์ลีกได้ 3 ปีติดต่อกันและคว้าแชมป์ไชนีสคัพและ AFC แชมเปี้ยนลีกอีกอย่างละสมัยครับ ส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคริสตัลพาเลซแพ้ซันเดอร์แลนด์ไป1-3ครับ ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับราโยบาเยกาโนแพ้เออิบาไป2-3และฟุตบอลเกาโชซีเรียของอิตาลีครับ ลาซิโอชนะกายาลี4-2และเซเซนาเสมอเวโรนา1-1ครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต 14-23 พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด 26 ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เรามีกรรมเป็นของของตน เราทำดีจักได้ดีเราทำชั่วจักได้ชั่ว แต่ว่าสิ่งอื่น